I'm back, and I'm better than ever.
<laughs> สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สถานีมวยปล้ำนะฮะ ในวงการมวยปล้ำนั้นเนี่ยครับก็มีท่าไม้ตายต่อสู้โหดๆที่อันตรายมากมายเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งนักมวยปล้ำแต่ละคนเนี่ยก็มักจะมีท่าต่างๆที่นำมาใช้เป็นท่าประจำตัวของตนเองเพื่อเล่นงานคู่ต่อสู้และในวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านมารับชมท่าโหดของนักมวยปล้ำที่เป็นตำนานอย่าง The Big Show ยักษ์ใหญ่แห่งวงการมวยปล้ำนะครับกับจัดอันดับ 5 ท่าสุดโหดและอันตรายของเจ้าหมีใหญ่ The Big Show นั่นเองครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะเราก็จะไปเริ่มกันได้เลยครับ อันดับที่ 5 ท่า Chokeslam เปิดมาอันดับที่ 5 นี้ก่อนครับกับท่า Chokeslam ของ The Big Show นะฮะซึ่งท่านี้นะฮะก็เป็นท่าไม้ตายเป็นตำนานของเขานั่นเองครับผมโดย Big Show นั้นเนี่ยครับได้ใช้ท่า Chokeslam เนี่ยเป็นท่าไม้ตายมาอย่างยาวนานมากแล้วนะฮะซึ่งก็เป็นท่าที่เหมาะกับเขาอย่างมากทั้งยังเป็นท่าที่รุนแรงนะฮะจนคู่ต่อสู้เนี่ยพ่ายแพ้มาแล้วหลายรายมากๆเลยทีเดียวครับหลักการใช้ท่า Chokeslam นะฮะก็ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวครับแต่ก็ต้องอาศัยพละกำลังและเรี่ยวแรงของผู้ใช้ท่าด้วยนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับ The Big Show ผู้ที่มีพละกำลังมหาศาลนะฮะโดยท่านี้สามารถใช้ได้ทั้งโดยตรงหรือว่าอาจจะมีท่านำร่องก่อนแล้วค่อยใช้ก็ได้เช่นกันนะครับผมเช่นเมื่อคู่ต่อสู้ถูกเล่นงานจนร่วงลงไปแล้วเนี่ยนะครับผมยังพอสามารถลุกขึ้นมาเองได้หันกลับมาก็มักจะโดนท่าไม้ตายท่านี้ทันทีนั่นเองครับผมวิธีการใส่ท่า Chokeslam ก็คือการใช้เพียงมือเดียวเนี่ยนะฮะบีบเข้าไปที่ลำคอของคู่ต่อสู้ครับจากนั้นก็ใช้แรงยกร่างของคู่ต่อสู้ขึ้นมาไว้เหนือหัวยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งรุนแรงเท่านั้นนะฮะแล้วก็ฟาดลงไปกับพื้นเวทีด้วยแรงทั้งหมดนั่นเองจนทำให้คู่ต่อสู้ได้รับความเจ็บปวดไม่อาจทนได้ต้องพ่ายแพ้ไปนั่นเองครับผมซึ่งโดยวิธีการใช้ท่า Chokeslam นั้นเนี่ยฮะก็เป็นท่าที่แน่นอนต้องใช้พละกำลังเยอะมากเลยทีเดียวดังนั้นจึงเป็นท่าที่เหมาะกับนักมวยปล้ำตัวใหญ่ๆหรือผู้ที่มีเรี่ยวแรงมากเท่านั้นนะฮะที่จะนำมาใช้ได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ครับผมก็มีนักมวยปล้ำหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับผมที่โดนเล่นงานด้วยท่านี้มาจนดับแล้วเนี่ยนะครับผมใครจะเทพระดับไหนเนี่ยก็โดนจับยกมาหมดแล้วครับซีน่าเอยแรนดี้ออตันเอยต่างๆนะครับ top star คนไหนก็ช่างเรียกได้ว่าพละกำลังของเขาเนี่ยฮะหาใครเทียบได้ยากจริงๆกับท่าไม้ตายท่านี้ของ The Big Show ครับ อันดับที่ 4 ท่า Palm Slap นะฮะมาต่อกันในอันดับที่ 4 นี้ครับท่าสุดโหดของ The Big Show นั่นก็คือ Palm Slap นะครับผมหรือว่าท่าตบยอดอกบรรลือโลกนั่นเองนะครับผมที่เป็นหนึ่งในท่าเอกลักษณ์ที่ The Big Show เนี่ยนำมาใช้เพื่อเล่นงานคู่ต่อสู้นะครับผมและแฟนๆเองเนี่ยก็ชื่นชอบนะฮะเนื่องจากมันสะใจเหลือเกินนะฮะสำหรับท่านี้ด้วยขนาดมือที่ใหญ่โตมโหฬารของเขานะครับผมและก็พละกำลังมหาศาลทำให้คู่ต่อสู้นะฮะเมื่อโดนท่านี้เข้าไปเนี่ยก็พากันดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวดบางรายเนี่ยก็ถึงกับสลบไปเลยก็เคยมีเหมือนกันนะครับโดยหลักการใช้ท่านี้นะฮะเน้นความเจ็บปวดที่สะใจ สำหรับ The Big Show ก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรเลยครับผมซึ่งการใช้ท่านี้ฮะแสนจะง่ายเหลือเกินครับแต่มีอานุภาพรุนแรงมากๆนะฮะถึงมากที่สุดเลยด้วยและก็คงจะไม่มีคู่ต่อสู้คนไหนที่อยากจะโดนฝ่ามือของ The Big Show หรอกนะครับผมวิธีการใส่ท่านะฮะก็คือจับคู่ต่อสู้นะครับผมมากางตัวพาดไว้กับเชือกหรือมุมเวทีนะครับผมจากนั้นก็ใช้มือมหึมาของเขานะครับง้างขึ้นมาก่อนแล้วก็ทำการตบไปที่บริเวณหน้าอกของคู่ต่อสู้นะครับอย่างสุดแรงสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับผมเพียงแค่นี้เนี่ยคู่ต่อสู้ก็เจ็บเจียนตายแล้วนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าโดนเข้าไปทีเนี่ยก็อกหักแน่นอนเลยครับอกหักแบบไม่ได้หมายถึงการโดนเทหรือผิดหวังในความรักแต่อย่างไรนะฮะแต่มันคืออกหักแบบอกหักจริงๆเลยนะฮะก็ดูสิครับมันเล่นตบขนาดนี้นะครับผมโดยท่านี้นะฮะก็มีนักมวยปล้ำหลายคนเหลือเกินที่เคยสัมผัสมาแล้วและโดยทั่วไปแล้วนะฮะ The Big Show ก็มักจะใช้ท่านี้ในการปล้ำในแต่ละแมตช์อยู่แล้วนะครับผมเนื่องจากว่าก็เป็นท่าที่ใช้ง่ายอย่างที่บอกแล้วก็จับใครได้เมื่อไหร่นะฮะจับยัดเข้ามุมแล้วก็ตบอย่างแรงได้ทันทีเลยด้วยนะครับผมรวมถึงเป็นอีกหนึ่งท่าที่เรียกเสียงตอบรับจากคนดูได้เป็นอย่างดีมากเลยทีเดียวนะฮะตบทีหนึ่งนี่คือดังลั่นสนามคนดูเจ็บแทนกันหมดทั้งสนามเลยก็ว่าได้นะฮะ อันดับที่ 3 ท่า Spinning Headlock Elbow Drop ต่อในอันดับที่ 3 นี้ครับกับท่าสุดโหดของ The Big Show นั่นก็คือ Spinning Headlock Elbow Drop นั่นเองครับซึ่งก็เป็นท่าที่รุนแรงและอันตรายมากอีกท่าหนึ่งนะฮะโดยไม่ว่าคู่ต่อสู้คนไหนนะฮะที่โดนเข้าไปเนี่ยร่างก็อาจจะหักเป็น 2 ท่อนได้เลยนะครับผมโดยหลักการใช้ท่านี้นะฮะก็คือใช้ท่อนแขนหรือว่าส่วนข้อศอกเนี่ยนะฮะอัดทิ้งทับบนหน้าอกหรือลำตัวของคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการโจมตีแบบหวังจะหักร่างกันเลยทีเดียวนะฮะขึ้นนั่นเองและอย่างที่ว่านะฮะด้วยความใหญ่โตมโหฬารของ The Big Show และพละกำลังมหาศาลของเขานะฮะบอกเลยใครโดนท่านี้เข้าไปเนี่ยกระอักเลือดก็ไม่น่าจะเกินนะฮะท่านผู้ชมเจ็บทั้งแผ่นหลังแผ่นหน้าอกทั้งตัวเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าได้ 2 in 1 เลยก็ว่าได้ตัวอย่างเช่นในเหตุการณ์นี้เป็นต้นนะฮะท่านผู้ชมครับ Big Show ต่อกรกับ Bray Wyatt นะฮะพี่เบรเนี่ยถูกจับท่านี้ลงไปเต็มๆนะฮะร่างกายกระเด้งจากพื้นกลับขึ้นมาอีกต่างหากนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าถ้าผมโดนเนี่ยนะผมคงตายไปแล้วนะครับตอนนี้นี่ขนาดเบรไวแอตโดนสภาพยังเหลือแค่นี้เลยนะฮะ อันดับที่ 2 KO Punch มาต่อในอันดับที่ 2 ครับกับท่าไม้ตายสุดโหดของ The Big Show นั่นก็คือท่า KO Punch Knockout Punch นะฮะหรือว่า WMD ครับผมก็คือหมัด Knockout สุดอันตราย ซึ่งในช่วงหลังๆมาเนี่ยครับ Big Show ได้นำท่านี้เนี่ยมาเป็นหนึ่งในท่าไม้ตายด้วยนะครับผมหลักการใช้ท่านี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะนั่นก็คือการใช้กำปั้นขนาดใหญ่ชิบหายของเขานะฮะต่อยเข้าไปที่ใบหน้าของคู่ต่อสู้เต็มๆนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการใส่ท่านี้เนี่ยก็ไม่วุ่นวายซับซ้อนอะไรทั้งสิ้นหรือยุ่งยากอะไรเลยนะครับเรียกได้ว่าหมัดเดียวดุนๆดับคาที่ทีเดียวไม่มีฟื้นเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามครับหลายคนอาจจะบอกว่าท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ง่ายมากเกินจริงนะครับผมซึ่งสำหรับ Big Show นั้นเนี่ยครับมันก็ไม่ควรเอามาเป็นท่าไม้ตายนะฮะแต่ว่าสำหรับ The Big Show แล้วเนี่ยนะครับผมเมื่อคิดถึงความสมเหตุสมผลจริงๆแล้วหมัดอันใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยครับต่อยทีนึงก็คงจะน็อกนั่นแหละนะฮะถ้าคนทั่วไปเนี่ยฮะหรือว่าเป็นตัวคุณเองเนี่ยฮะไปยืนจ้องหน้าแล้วก็ผลัดกันต่อยกับ The Big Show คนละหมัดนะครับผมเรียกได้ว่าทีเดียวก็คือ ยอมแพ้แล้วนะฮะถ้ายังมีสติอยู่นะครับผมโดยนักมวยปล้ำที่เคยโดนท่านี้จนน็อกสลบมานะครับผมก็มีหลายคนเหลือเกินนะฮะตัวอย่างเช่นเหตุการณ์นี้เลยฮะ Survivor Series 2014 จอห์นซีนานะครับผมทีมของฝ่ายจอห์นซีนาที่มี The Big Show ด้วยนะเมื่อเห็นว่าสภาพทีมตัวเองเนี่ยเริ่มจะแย่แล้วก็น่าจะเอาชนะไม่ได้นะฮะ Big Show ก็เลยทำการหักหลังซีนาหันกลับไปต่อยพวกเดียวกันซีนาโดนหมัดเดียวจอดและออกจากการแข่งขันไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับหรืออย่างเช่นเหตุการณ์นี้ครับ The Game Triple H เนี่ยนะฮะด้วยความที่ใช้อำนาจหาเรื่องคนอื่นไปทั่วนะฮะจนคราวนี้ก็ถึงตาของ The Big Show ทนไม่ไหวนะครับผมก็เลยซัดหน้า Triple H ไปหนึ่งทีด้วยท่า Knockout Punch นะครับและ Triple H เนี่ยก็คือสลบแบบสลบไปเลยอะนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือหมัดที่ทรงพลังที่สุดในมวยปล้ำครับผม และอันดับที่ 1 ท่า Corner Splash ปิดท้ายกันด้วยท่าสุดโหดอันนี้เลยครับสำหรับ The Big Show นะฮะที่เราขอยกไว้ให้เป็นอันดับหนึ่งนะฮะนั่นก็คือท่า Corner Splash นั่นเองครับผมเป็นท่าที่นักมวยปล้ำตัวใหญ่ๆที่มีน้ำหนักเยอะๆนะฮะใช้กันท่านี้นะฮะจึงเหมาะกับเจ้าหมีใหญ่อย่าง The Big Show เป็นอย่างมากเลยทีเดียวหุ่นพี่หมีนี่คือถูกใจแน่ๆนะฮะสำหรับท่านี้ซึ่งวิธีการใช้ท่านี้เนี่ยก็คือเล่นงานคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆก่อนเอาให้หมดสภาพร่างกายสะบักสะบอมสักหน่อยนะฮะจากนั้นเนี่ยก็ลากร่างของคู่ต่อสู้มานอนกองอยู่ที่มุมเวทีจากนั้นตัวของ The Big Show ก็จะปีนขึ้นไปบนเชือกเส้นที่2นะฮะและทำการขย่มแรงเพื่อเสริมแรงสักนิดหน่อยรอจังหวะนะฮะจากนั้นก็กระโดดทิ้งตัวลงมาอัดทับร่างของคู่ต่อสู้ที่นอนอยู่บนพื้นให้น้ำหนักตัวทั้งหมดของเขานะครับอัดเข้าไปอย่างเต็มแรงหนักหน่วงที่สุดเลยทีเดียวซึ่งจากน้ำหนักและขนาดตัวของชายคนนี้ก็สามารถสร้างความเจ็บปวดอย่างมากให้กับคู่ต่อสู้นะครับผมโดนเข้าไปทีนึงก็คือตัวแบนแต่แหลกเหลวเลยทีเดียวนะฮะท่านี้เนี่ยสามารถทำให้ผู้ที่โดนเนี่ยได้รับบาดเจ็บทั้งภายนอกและภายในจริงๆนะครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับ 5 ท่าสุดโหดของ The Big Show อีกหนึ่งนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่ที่เป็นตำนานของวงการมวยปล้ำนะฮะใน 5 ท่านี้ท่านผู้ชมชื่นชอบท่าไหนมากที่สุด คิดว่าท่าไหนอันตรายที่สุดคอมเมนต์บอกกันมาได้ข้างล่างเลยครับและต้องขอเน้นย้ำตรงนี้นะฮะว่านักมวยปล้ำทุกคนมีความเป็นมืออาชีพนะฮะซึ่งท่ามวยปล้ำเหล่านี้เนี่ยครับที่พวกเราได้นำมานำเสนอเขาได้มีการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีดังนั้นอย่าพยายามเลียนแบบเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมและอย่านำไปทำตามกันนะฮะเพราะว่าอาจทำให้เกิดความผิดพลาดที่นำไปสู่อันตรายอาจจะถึงชีวิตได้เลยนะครับผมด้วยความหวังดีจากพวกเราสถานีมวยปล้ำฮะ
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจข่าวสารข้อมูลสื่อความบันเทิงต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำรวมทั้งบทความต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชม Fanpage World Wrestling Mania ใน Facebook ได้เลยนะครับผมถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามสถานีมวยปล้ำเอาไว้ให้ด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกสัปดาห์เลยนะครับที่สถานีมวยปล้ำที่เดียวสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนขอขอบคุณมากเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ